สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็จะมารีวิวทุ่งนา ให้ชมกันค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะ เทปาน ปานท่อแตกพุ่นล่ะ ปานอันเพียงก็เทวดาอัน ท่อแตก จากหลังจากที่มือมือก่อนนะมาถ่าย มื้อซืนนะมาถ่ายนะ มาถ่ายควายแล้วก็ถ่ายนาเนี่ย มันแห้งแห้ง มื้อนี้หัน มีน้ำแล้วค่ะ กบเขียดฮ้องระงมเลย ผู้ดี เสียงกบเสียงเขียดฮ้องระงมไปเลยผู้ดี ผู้ดี น้ำไหลเลยค่ะ ต้นเขาเตี้ยเลยบัดนี้ บัดนี้มันก็สิยืดขึ้นละ เพราะว่าถ้าไม่มีน้ำมันจะยืดขึ้น ผู้ดี อบอบอบ แอบแอบแอบ เสียงเขียด ผู้ดี ผู้ดี เฮ้ย ได้ผลขนาดฝนตกเมื่อคืนนี้
คุณแม่
ฝนตกเมื่อคืนนี้ได้การ ได้การมาก
เป็นเสียงกบอยู่
เออน่ะเสียงกบพู้นแหละ แอบแอบแอบพู้นแหละ
ให้ให้เจ้าให้เจ้าเขากองไฟได้
เออ โอ้ผู้ดี โอ้ สั่งภาพน้อยผู้ดี เอา เอาถ่ายถ่าย ส่งให้แม่ด้วยนะคะ ส่งรูปให้แม่ด้วยว่าน้ำเยอะแล้ว
เจ้าให้เจ้าพูดคอยบ่พูดดอกคอยแค่จะถ่ายวิดีโอให้เจ้าพูดแต่ไหน
เนี่ยเสียงแอบแอบแอบ โอ้โห มัน มันสิไข่ได้บ่านี้ มันม่วนชื่นโฮเซล มันสิไข่ได้บ่านี้ หลังจากที่มันขาด ขาดน้ำไปโดนแล้ว ฝนตกไปสิละค่ะ ทั้งกบทั้งปลา ทั้งกบทั้งเขียด มันก็สิเริ่มออกมา แล้วมันก็สิได้ไข่ได้หยังล่ะ มันเอิ้นหาคู่แล้วพุ้นเด้ กบเขียดมาร้องแอบแอบ พุ้นเด้ค่ะนะ เมื่อก่อนนะเพราะว่าแห้งแล้วได้ เมื่อนี้เห็นแล้วก็ดีใจแล้ว ดีใจแล้วนี่ โอ้ย ดีหลาย ฝนตกแห้งค่ะขนาดเลย ต้นเขาก็สิได้งามแล้ว เดือนหนึ่งก็ยังโอเคอยู่ได้นี่ ถ้าฝนตกมาต่ออีกก็จะงาม ปีนี้งามนะคะ ทันหวานทัน หวานทันฝนนะ
พี่แบม ไปเบิ่งน้ำปะ
อะไรจ๊ะ
ไปเบิ่งน้ำน้ำแล้ว
เบิ่งใส่ เบิ่งใส่ล่ะ
เนี่ย
นี่ได้น้ำนี่เด้สัน กันน้ำนี่แหละนะไหนานี่แหละ มันฮ้องแอบแอบแล้ว
เจ้าก็พูดแล้วแม่ข่อยบ่
แอบมันฮ้องแอบแอบแล้วเขียดนะ
ข่อยบ่พูดดอกเจ้าพูดคนเดียวจะเป็น
เอาถ่ายได้ยังล่ะจ๊ะ
ถ่ายแล้วก็
อุ้ยเจนี่ ยังจางมือก่อนนะ เหลืองแห้ง มื้อนี้ถึงน้ำแล้วพูดดิ ฝนตกเมื่อคืนนี่ตาสะโอนขนาดเทจาบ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 ตั้งแต่ตีห้า โอ้ตั้งแต่ตีหนึ่งอะ ตีสามประมาณตีสามนี่แหละฝนตก ตีสามฮอดห้าโมง วันนี้หกโมงก็มาตกอีก ดูดิ
เป็นมีต้น
จนเพียงอัน เพียงครึ่งต้นเขาเลยเว้ย เฮ้ย กบเขียดจะออกมาฮ้องเนาะแล้วงมไปเลย ดีใจน้ำหลายน้ำมีกบเขียดก็ดี
เป็นอันนี้คืออันนี้คือต้นอย่าง
จ้ะ คะ
นี่
ไหนคะ
นี่
ต้นยูคาหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ต้นอะไรล่ะคะ
ไม่รู้
ต้นกระถินนรงค์ไหม
ไม่ใช่
ต้นอะไร
มันเหมือนต้น นั้นอะ
พาน้องแก้มมาเลาะนา น้องแก้มจะถ่ายวิดีโอให้แม่
เนี่ยมันเหมือนต้นนั้น
ถ่ายได้กี่ภาพแล้วน้องแก้ม
แปดภาพ
น้องแก้มมาได้มาเลี้ยงควายแล้วตั้งแต่เปิดเทอม เปิดเทอมไม่ได้มาเลี้ยงควายแล้วน้องแก้ม
มันคือข่อยว่าข่อยว่ามันต้องเป็น
นะโอ้ยสะออนน้ำแล้ว
อันนั้นอะที่ตามใส่มักหุ่ง
สะออนน้ำ น้ำไหล
คือแบบ พอต้องเป็นแนวตามใส่บักหุ่ง
มอแมน
ก็แม่นดิ เนี่ยเบิ่งชัดๆ
พูดน่ะเสียงเขียนห้องพอ เอ้ย แอบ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  มาหางามกว่านี้อีกก็จะได้มาถ่ายให้เบิ่งอีก อันนี้คือเจอน้ำ ตั้งแต่ว่านมานี่เพิ่งจะเจอน้ำเต็มเต็มเมื่อนี้แล้วค่ะ แต่ก่อนก็พอแต่พอแต่มาห้วยสินะ พอแต่มาลินลินลิน แล้วก็ไปนะ เมื่อก่อนนะเหี่ยวขนาดเขานะ มาเมื่อนี้แล้วโอ้ย
แบม ซ่อนอะไรแบม
ดีใจทั้งกบทั้งเขียดทั้ง เขาทั้งคน
แบม
ทั้งงัวทั้งควาย
ไล่สิบ
ทั้งวัวทั้งควายก็ ฝนตกใส่หญ้าแล้วก็มีแห้งแล้วทั้งวัวทั้งควายกัน จะแพร่พื้นแพร่พันธุ์แล้วบัดนี้ มันฮ้องหาคู่แล้วแพร่พื้นแพร่พันธุ์แล้วบัดนี้กบเขียด ปลาได้บัดนี้ท่าปลาบัดนี้ ถ้าแม่นฝนตกมาบัดนี้หันดอนท้อยเนี่ยจะ น้ำจะท่วมประมาณเดือนกรกฎาสิงหา น้ำจะมีท่งที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่ถ่ายให้เบิ่งนะคะ
แบม
น้ำจะมา น้ำจะมาแล้วก็ปลาจะมา
แบม แบม
ปลาจะมาแล้วก็มาตึกสะดุ้งกับเบิ่งตึกสะดุ้งอีกบัดนี้
แบม มาขีบปะแบม
ทีนี้ก็ ไปตึกสะดุ้งเลยผู้ใดตึกสะดุ้งได้ก็ไปถ่ายเอา
แบม
ตึกสะดุ้งใส่มองใส่เบ็ด
แบม
ยามนี้ก็จะเริ่มแล้วค่ะนี่
แบม
แล้วเธอรู้จักอะไรที่ไหนมี
โอเคฉันรู้จักอยู่
ที่เห็ดล่ะ
ฉันรู้จัก
ที่เห็ดที่ปลา อ่านี่โอ้ยเสียง
นี่ง่ายๆ
ดีใจแห้งเนาะ คนเห็นน้ำเนาะ คุณอะ เสียงกบเสียงเขียด มันดีใจที่มันได้น้ำฝนมา ผู้เดียวผู้
เข้ากองเลยนะเป็น
อะไรจ๊ะ
มันเข้ากองแล้วกบเขียด
ยังบ่เห็นบ่เห็นโตจักจักฮ้องใส่จะไปเบิ่งดูมันฮ้องแบบไหน มันอยู่ใส่หมองมันฮ้องมันสิตีน้ำบอกบอกบอกผู้ใด ไปหาเบิ่งมันฮ้องก่อน
บ่ต้องไปดอกกูเป็นเดี๋ยวมันกัดเจ้าเด้อ
เวลาไปมันสิเศร้ามันบ่เห็น ไม่เห็นคนไปมันก็เศร้าฮ้องเลย มันก็เดโดดหนีเลยน้ำ ใส่ฮะเดไปแล้วไปแล้ว มันไปแล้ว มันโดดไปแล้วโอ้ยโดดไปแล้วฮะเด โดดลงน้ำแล้ว
น้ำใส
ลงนี่แหละ เดี๋ยวเขามาฮ้องเลย
ตอนแรกมันมาห้องอยู่ตรงไหน
ฮ้องอยู่ตรงนี้แหละมันโดดจับลงไปเมื่อกี้นี้
ตอนแรกค่อยมาตรงนี้
ว่าสิเบิ่งอันปากมันติ่งนะ มันฮ้องออบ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 
ให้เป็นอย่าปาก
โอ้ย เจนี้น้ำไหลขนาดเลย
ตุเป้ตุเป้มันไปพูละ
ฮะ ฮะ
อย่าปากเด้อ
ใส่
เขาอย่าปากทางนั้นมาหันมาสิได้ยิน ก็ต้องเหลือ
โอ้ยมันแล่นไปแล้วมันแล่นลงไปแล้ว
มันไปจังไหน
เดินจักลงไปเลย
ตอนแรกมาอยู่หม่องไหน
อยู่หมองนี้แหละนี่ อยู่หมองนี้
ห้องอยู่ตรงนี้
แม่น ย่างมาโตนจอกลงไปเลย
ปะ มันไป
ยังมาเบิ่งปากมันนะมันฮ้องนะ
ไปมันไปมันไป
มันไปแล้ว
เราต้องตามมันไป
อืม
ก็ต้องนึกหัวเลย
พูดเดี๋ยวพอพอ พูดถ้าพูดแห่งฮ้องตัวใหญ่พอ พูดนะฮ้องตัวใหญ่หาทางนะ พูดนะ โอ้ตัวใหญ่บ่มึงรู้ตัวใหญ่
ปาก
ฮ้องตัวใหญ่
ปากเราจะเปิดขนาด
โอ้
ไม่หนี
ฮ้องตัวใหญ่ นะอบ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 ซ้ำมันวะ
ตามมาเต้ เป็น
โอ้ยมาหอพี่มันโดดเงียบซ้ำนี่มันบ่ฮ้องเลย มันบ่ฮ้อง
เอาว่ามันมันจะห้อง
เดี๋ยวถ้ามันงามกว่านี้อีกอะ ถ้ามันงามกว่านี้จะมารีวิวอีก ทุ่งนายามข้าว
เฮ้ย
สวยๆ
เอาเบาๆเด้อว่ากบมันอยู่ตรงไหน
เอาขี้ตมขี้ตม
ปากนะ
ตมตม
ตรงไหน
ขี้ตมขี้ตม นี่
กระโดดนะ กระโดดกระโดดมาไวๆมาได้ปะ
โอ้ยมองนี้เดือดเปลี่ยนนะ น้ำท่วมมองนี้ น้ำเลิกแห้งไหลพอดี ท่วมเลยมองนี้
ตุเป็นตุเป็นแต่กบมันอยู่ตรงไหน
เออเดี๋ยวกบกบกบโอ้เขียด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 
ใช่ใช่ใช่
เขียดลูกกบหันนี่ยัง ใส่โอ้ขี้ตมขี้ตมตมแล้วอันนี้
ใช่
ไปบ่ได้ขี้ตมโอ้
ใช่
นี่แหละมันลมแล้วนี่ลมลงเลยโอ้ย ป้าลมเลยพอดี
มาได้ตุเป็น
ขึ้นมาขึ้นมามันลมมันลม
มาลมเลย
ลมลม
ไม่เห็นอยู่
อืม
มาไว
เดี๋ยวมาเบิ่งฮอนนี่เนี่ยมันกำลังสิ จะสวยขึ้นสวยขึ้นเลยต้นข้าวนี่มันจะงามขึ้นงามขึ้นแล้วไป
เดี๋ยวมาดูตรงนี้
ส่วนคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามตอนต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ
ตุแป้ม ตุแป้ม
สบายดี
ตุแป้ม
บองซู
ตุแป้ม
ขอบพระคุณมากจ้า
กุ๊กนี้มันตายแล้วอ่ะ
สวัสดีจ้าน้องแก้ม บ๊ายบาย
กุ๊กนี้ตาย
บ๊ายบาย เอฟ ซี ยายสิ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ตุ๊แป้ม
จ้า
กุ๊กนี้มันตายแล้ว
เอามาบ๊ายบาย เอฟ ซี ยายก่อน อืม
กุ๊กนี้ตาย
หืม
เนี่ยกุ๊กนี้ตาย
โชคดีจ้า สวัสดีจ้า
ดูเบ้มีกุ๊กตายเนาะเนาะ อันนี้ก็เป็นข่าวเดี๋ยวนี้ มาดูเบ้เนื้อ
โอ้ย บ่ทันซ้ำ กูตัวว่าเสาสิบเอ็ดสิบเอ็ดนั่นบ่ทันซ้ำ มันไปสิบเอ็ดสิบสอง อ่ะ
ครับ จับหมด
ไป ขึ้นเมื่อดังไพ่หัวไข่ หัวไข่หูเขาทำเลย
หนูอยากจะ
เขา เขาไม่ได้มี เอ้า ตู้ว่าล็อกตู้ก็ยังบ่ล็อกซะ